ป้องดำต่อยนะครับไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าไอ้แป้งเปลี่ยนชื่อแล้วครับในเรื่อง PODN นะครับ
เหี้ย
ไอ้นี่ที่ PONG นะครับมันชื่อว่า
ก็ตอนนี้แม่งก็ต่อยกันทั้งโรงเรียน เอ้ย
ดูดีครับ อากาศวันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วยนะครับ ก็เละอย่างนี้นะครับ โรงเรียนเราซุ่มซ่ามเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยต่อยกันเองนะครับ เหี้ยมากเลยครับเนี่ย ตอนเนี้ย สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ เพราะตอนนี้เขาจะปล่อยกลับบ้านแล้วก็ไม่ปล่อยครับ ครูที่โรงเรียนนี้ก็ เหี้ยจังเลยครับ ดูดิครับสถานการณ์เละไปหมดแล้วนะครับ
แม่งเลื่อนลง
ดูเลยครับดำต่อยดำนะครับดำดำเลยครับ